ฮัลโหลสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Atlas นะคะ วันนี้เนาะแนนก็มาทำ Healing Session นะคะ เป็นการเยียวยารักษาจิตใจนะคะ ของคนที่กำลังมีปัญหาในช่วงเวลานี้เนาะเอ่อคลิปนี้นะคะเป็นคลิป timeless นะคะ สามารถดูได้ตลอดเวลาที่คุณต้องการเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณเห็นคลิปนี้เด้งขึ้นมานะคะ ก็แสดงว่าในนี้นะคะมี message นะคะ หรือว่าข้อความที่คุณนะคะจำเป็นที่จะต้องรู้อยู่ในนี้เนาะ โอเคค่ะ คลิปนี้อย่างที่บอกนะคะ เป็นพลังพลังงานโดยรวมเท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าฟังอะไรแล้วจิตตก ก็ขอให้ทิ้งมันไป ถ้าฟังแล้วไม่ชอบไม่ถูกจริตก็ขอให้ปิดไปค่ะ เนาะ เพราะว่าทุกคนมีสิทธิ์ที่จะเลือกฟังหรือว่าเลือกชมเลือกดูในสิ่งที่ตัวเองชอบ ในสิ่งที่ตัวเองสนใจ เพราะฉะนั้นนะคะ อันนั้นมันก็เป็นสิทธิ์ของคุณเนาะ เอ่อ คลิปนี้นะคะจะไม่มีการตัดสินใดๆทั้งสิ้นนะคะ จะอ่านตามสถานการณ์จริงทั้งหมด เพราะฉะนั้นนะ ก็ขอให้ใช้สติแล้วก็วิจารณญาณในการรับฟังนะคะ สามารถดูได้ทุกเพศทุกวัยเนาะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันนะ ไพ่นะคะมี Six of Pentacles นะคะ Four of Pentacles นะคะ แล้วก็เอ่อ King of Pentacles Reverse นะคะ The Sun นะคะ Two of Pentacles เนาะ แล้วก็ Knight of Swords โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเนาะ สถานการณ์ของคุณในช่วงเวลานี้เนาะ เป็นช่วงเวลาของการที่ให้นะคะ มีการให้และได้รับที่ไม่เท่าเทียมกันนะคะ บางคนนะคะอาจจะเป็นผู้ให้เนาะ แล้วเหมือนกับให้ไปแล้วคุณรู้สึกว่ามันไม่ได้รับในสิ่งที่มันจำเป็น แล้วก็เท่ากับที่คุณต้องการนะคะในที่นี้นะคะอาจจะมีการลงทุนนะที่มันแบบไม่ได้ให้กำไรเท่าที่ควรนะคะ หรือว่าเป็นการให้เพื่อการกุศลนะคะ หรือว่าเป็นการให้ยืมเงินแล้วยังไม่ได้ตังคืนอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ส่วนมากนะคะ คนที่เข้ามาดูเนาะค่อนข้างที่จะมีปัญหาในเรื่องของการเงินนะ การจัดการการเงินนะคะ การบริหารการเงินที่ไม่สามารถที่จะเป็นไปในแบบที่ตัวเองต้องการได้ เงินคุมไม่ได้เลยนะคะ มีการที่จะต้องแบบตัดสินใจใช้อะไม่สามารถที่จะใช้ได้ทุกอย่างที่ตัวเองต้องการ ต้องแบ่งกินแบ่งใช้อะเนาะ โอเคค่ะ มันก็มีในทุกๆ energy นะคะสำหรับตอนนี้ในช่วงเวลานี้เนี่ย สิ่งที่ จะทำให้คุณนะคะสามารถเยียวยารักษาจิตใจตัวเองได้นะก็คือในเรื่องของการให้ที่ไม่คาดหวัง นะคะถ้าเออหรือว่าการลงทุนที่ไม่คาดหวังในผลกำไรอะซึ่งฟังดูเหมือนจะรู้สึกได้นะคะว่า สำหรับนักลงทุนอะมันเป็นไปไม่ได้หรอกที่ลงทุนแล้วไม่ได้คาดหวังกำไรในช่วงไม่ว่าจะในช่วงเวลาไหนๆอะเนาะ แต่ว่า ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณให้ไปอะค่ะถ้าคุณเชื่อในกฎของการให้เนาะเมื่อคุณให้อะไรออกไปสิ่งต่างๆเหล่านั้นก็จะกลับมาในรูปแบบของสิ่งที่มันจำเป็นในเวลาที่มันจำเป็นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณลงทุนแล้ว มันไม่ได้กำไรเท่าที่ควร แต่มันก็ยังมีผล ยังมีผลกำไรอยู่บ้างอะค่ะนั่นก็หมายความว่าทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นล้วนมีเหตุและผลในเสมอการที่เราไม่ได้กำไรตามที่คาดหวังไว้อะมันก็ไม่ได้ผิดไม่ได้แปลกอะไรเพราะนั่นก็เป็นเรื่องปกติของการลงทุนที่มันไม่ได้หมายความว่าเราไม่ฉลาดพอที่จะลงทุนในตัวที่จะให้ผลกำไรมากกว่านี้หรือตัวที่จะไม่ทำให้เราขาดทุนนะคะมันก็เป็นเรื่องปกติของโลกที่ ให้ออกไปแล้วนะคะก็จะกลับมาแต่บางทีให้เงินออกไปมันก็อาจจะกลับมาเป็นเงินอาจจะมากกว่านะคะ มากมันจะมากกว่าที่เราให้อยู่แล้วแหละแต่ว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันอาจจะเปลี่ยนเป็นสิ่งอื่นได้นะคะในช่วงระยะเวลาที่คุณจำเป็นต้องต้องการมันจริงๆเพราะฉะนั้นแล้วอะค่ะทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในตอนนี้มันเป็นเรื่องปกติมันมีเหตุและผลในตัวมันเองเสมอ และผลเอ่อและเหตุผลของการที่มันเป็นแบบนี้นะคะก็คือเขานะคะเบื้องบนนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะหรือว่า บทเรียนในชีวิตของคุณนะในตอนนี้ก็คือการให้โดยที่ไม่คาดหวังผลกำไรหรือว่าเป็นการให้โดยที่ ไม่มี condition อะไรเพราะฉะนั้นนะคะถ้าคุณ นะคะเคยนะคะที่ ให้ไปแล้วคาดหวังผลน่ะ มันก็อาจจะทำให้คุณผิดหวัง ในการให้ครั้งนี้ก็ได้นะคะเพื่อที่จะเรียนรู้ว่า เอ่อเวลาให้เราคาดหวังผลน่ะมันจะเป็นยังไงกับคุณนะคุณจะรู้สึกยังไงมันจะเป็นยังไงมันจะกระทบยังไงกับชีวิตของคุณนะคะแล้วมันจะทำให้คุณรู้สึกแบบไม่มีความสุขเนาะ ก็ ขอให้เรียนรู้นะคะที่จะให้โดยไร้เงื่อนไขใดๆเมื่อคุณรู้จักที่จะให้โดยไร้เงื่อนไขใดๆแล้วอะสิ่งที่คุณแสวงหามาตลอดคือความสุขในชีวิตของคุณน่ะถ้าคุณเป็นคนที่แสวงหาในความสุขในชีวิตของคุณถึงแม้ว่าคุณจะมีเงินมากมายมหาศาลน่ะแต่คุณไม่เคยได้รับรู้ความสุขในนั้นเลยคุณรู้สึกโดดเดี่ยวมากๆถึงแม้ว่าคุณจะมีเงินมากมายนะคะ คุณโดดเดี่ยวมาก คุณรู้สึกไม่โอเคมากๆอ่ะ คุณรู้สึกว่าแบบอยู่ตัวคนเดียวบนโลกอ่ะ เพราะว่าการให้ของคุณเป็นการให้ที่คาดหวัง เมื่อคุณคาดหวังว่าเขาจะตอบรับการให้ของคุณด้วยมิตรภาพไมตรี ด้วยความรู้สึกดีๆ ด้วยอะไรก็แล้วแต่นะคะ เราอยากจะบอกอย่างหนึ่งว่าอะไรที่ซื้อได้ด้วยเงินไม่มีความยั่งยืน อะไรที่ซื้อ ได้ด้วยใจ เท่านั้นนะคะ มันถึงจะยั่งยืนแล้วมีความสุขและสามารถที่จะเข้าถึงความสุขของตัวคุณได้จริงๆ เพราะฉะนั้นนะคะ ลองให้ออกไปโดยที่ไม่คาดหวัง แล้วสิ่งต่างๆที่คุณอยากจะได้จะวิ่งกลับมาหาคุณเองนะ สำหรับบางคนนะคะที่ เออตัวเราอะ ยังไม่มีเลยแล้วเราจะไปให้ใครได้ถูกไหมคะ ตัวเรายังแบบยังเดือดร้อนอยู่อะในตอนนี้แต่คุณก็ให้ให้เพราะคาดหวังว่า คุณจะได้รับกลับมา คุณจะได้รับการช่วยเหลือกลับมา คุณจะได้รับนู่นนี่นั่นกลับมา ทางทางที่ในความเป็นจริงแล้วอะ การคาดหวังนั้นอะคุณอาจจะผิดหวังก็ได้ เพราะว่าคนที่คุณให้เขาบางทีเขาก็ไม่สามารถที่จะช่วยเหลือคุณได้ หรือว่าบางทีเขาอาจจะไม่ได้คิดที่ช่วยเหลือคุณเลย ก็ในเมื่อคุณให้เขาไปแล้วเขาก็แค่รับก็เท่านั้นเองนะคะ เพราะว่าทุกคนนะ เออเขาเรียกว่า ประสบการณ์ในชีวิตต่างกัน ความคาดหวังในชีวิตต่างกัน แล้วทุกอย่างที่คุณคิดว่ามันเป็น common sense มันเป็นสิ่งที่ทุกคนจะต้องรู้ มันเป็นสิ่งที่แบบ เออ เป็นกฎที่แบบ เออ สมมุติว่าคุณให้เงินไป เขาต้องให้เงินคุณกลับมาอย่างเงี้ย มันเป็นปกติที่ ที่คุณคิดว่า เออ คนปกติก็ทำกันแหละ แต่มันอาจจะไม่ปกติสำหรับคนบางกลุ่มนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าไปคาดหวังในจุดนี้ คุณจะไม่ผิดหวัง คุณจะมีความสุข แล้วก็ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นนะคะ อย่าเพิ่งรีบ นะคะ ค่อยๆเป็น ค่อยๆไป ช้าๆนะ การลงทุนบางสิ่งบางอย่างนะคะ คุณจะต้อง เอ่อ เอ่อ รู้ให้ดีนะ จะต้องเรียนรู้ให้ดี วางแผนหนึ่ง แผนสองให้ดี ถ้าแผนนี้ เอ่อ มันไม่โอเค เราก็จะไปในแผนนี้ เพราะฉะนั้นแล้วเราจะไม่เดือดร้อนทีหลังนะคะ วางแผนให้ดี คิดให้ดี ไม่ต้องเร่งรีบ เพราะว่า เอ่อ เมื่อไหร่ก็ตามนะคะ ที่เงินเยอะๆอ่ะ มันให้ผลประโยชน์เยอะอะ มันจะอยู่ได้ไม่นาน เพราะฉะนั้นแล้วอะค่ะ ถ้าคุณรีบเกินไปนะ มันอาจจะทำให้คุณ พลาดสิ่งดีๆ หรือว่าพลาดในสิ่งที่คุณสมควรที่จะต้องเรียนรู้มันนะคะ โอเคนะคะ สำหรับวันนี้นันก็ต้องขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ สำหรับไลค์ คอมเมนต์ แล้วก็ Subscribe ในช่องของแนนนะคะ ถ้าคุณคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์และสามารถช่วยเหลือคนอื่นได้นะคะ ก็กดแชร์ออกไปเป็นธรรมดาได้เลยนะคะ แนนก็ขอร่วมอนุโมทนาบุญด้วยนะคะ สำหรับ วันนี้นะคะแนนก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ เออเราว่าความผิดพลาดนะคะ เป็นเรื่องปกติของมนุษย์เนาะ เพราะฉะนั้นแล้วอะค่ะ อย่าตัดสินใครหรือว่าอย่าตัดสินตัวเอง ด้วยความผิดพลาดแค่ไม่กี่ครั้งนะคะ การความผิดพลาดมันไม่ได้หมายความว่าคุณเป็นคนไม่ดีนะคะ หรือว่ามันไม่ได้หมายความว่าชีวิตของคุณมันมีแค่นี้นะ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้น มันจำเป็นที่จะต้องมีความผิดพลาดบ้างเพื่อที่คุณจะต้องเรียนรู้ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่มันสมควรที่จะเป็นนะคะ มันเป็นเรื่องปกติของมนุษย์ว่ามันจะมีผิด มีทุกข์ มีเสียใจ มีเจ็บปวด เป็นเรื่องปกติค่ะ มันไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร เพราะฉะนั้นแล้วไม่ต้องโทษตัวเอง ไม่ต้องโทษใครเนาะ สำหรับวันนี้นะคะ แนนก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย